แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็บัตรประจำตัวประชาชนรอบใหม่นะคะ บัตรเก่ากดเงินสดได้อีก สอง เดือน สูงสุดถึง สี่ร้อยสิบห้า บาท รับเงินพร้อมกันกับบัตรใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชมในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ แล้วบัตรใหม่กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหมเหมือนกับบัตรเก่า และรอบการจ่ายเงินรอบนี้จะได้รับสิทธิ์พร้อมกันทุกคนหรือไม่สำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน วงเงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากอีกแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรเก่า หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเดิมนะคะ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟในรอบบิลของคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่าใบเดิม ซึ่งจะไม่ได้รับทุกคนนะคะ ในรอบบิลของเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิบแปด เมษายนโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าตัวเดิม กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และอีกครั้งหนึ่งรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบบิล สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่าใบเดิม ถือว่าเป็นการสิ้นสุดในส่วนของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟในเดือนพฤษภาคมค่ะ และคุณผู้ชมที่ถือบัตรเก่ากดเงินสดออกมาใช้ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ อันนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ไม่ได้นะคะ เพราะทางรัฐบาลเขาจะสำรองจ่ายให้อัตโนมัติผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงเลย แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคค่ะโดยการรับสิทธิ์ทุกคนจะต้องลงทะเบียนในส่วนของค่าไฟฟ้าไม่เกินวันที่ แปด เมษายนนี้ ถ้าลงทะเบียนทันรอบแรกก็จะได้รับสิทธิ์ในเดือนเมษายน แต่ถ้าลงทะเบียนหลังวันที่ เก้า เมษายนก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในเดือนถัดไป รักษาสิทธิ์นะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะ แล้วก็ค่าน้ำประปาลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในเดือนถัดไปค่ะเพราะฉะนั้นอยากได้ อยากใช้ อยากรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีต้องลงทะเบียนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารรับเงินพร้อมกัน สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรเก่ากดเงินสดได้นะคะ บัตรใหม่กดเงินสดไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ